สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่ล่าสุดอย่าง DC Dark Legion โดยทางเกมจะให้เราสวมบทบาทเป็นเหล่าฮีโร่ แถมเกมยังมีระบบภาษาไทยอีกต่างหาก มาดูกันว่าเกมใหม่จะสนุกขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnextch ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง MORMING ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้แล้วก็อยู่ช่อง Nnextch กับเกม DC Dark Legend นะครับเกมใหม่ล่าสุดนะคือยอดดาวน์โหลดนี่คือแบบเป็นกระแสแรงมากนะครับแล้วก็ผมก็จะพลาดไม่ได้นะครับนี่ก็คือครั้งแรกนะครับที่ผมจะมาเล่นเกมนี้นี่ครับใครที่อยากเล่นนะตอนนี้เขาเปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับที่สำคัญเกมนี้ระบบภาษาไทย 100% ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปรับชมนี่ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnextch ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 300,000 ก็จะ 2 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีโหลดสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยว่าโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทางตัวเกมก็จะเป็นเหมือนการดู comic ไปด้วยนะแล้วก็มีภาษาไทยให้เราอ่านนะครับเราสามารถคลิกได้นะเห็นไหมเราก็สามารถเลือกเผชิญหน้ากับแทนที่จะหนีมาผมจะไปเผชิญหน้านะครับอ่ะไม่ว่าใครก็เป็นฮีโร่ได้ไปไม่ว่าใครก็เป็นฮีโร่ได้นะนี่คือการเลือกตัวละครของเรานะเหมือนเป็นการตอบคำถามเพื่อเลือกตัวละครนะแล้วกดเข้าไปนะครับปึ๊บมาดูเอาละลงนามชื่อเพื่อรับพลังนะโอเคผมว่าตั้งชื่อผมว่า MORMING โอเค MORMING นะผมจะใช้ชื่อฮีโร่ MORMING ไปปึ๊บนี่ได้ละได้ชื่อฮีโร่ของผมละ MORMING วิ่งราวนะทุยเอาล่ะ MORMING ไปช่วย Wonder Woman โอเคแล้วก็ Green Arrow นะเราต้องไปช่วย Wonder Woman กับ Green Arrow ก่อนนี่เป็นไงเขาทำ cutscene ดีนะเว้ยทุกคนเห็นนะปึ๊บโอเคตอนนี้นะอันนี้ Green Arrow นะ Green เราต้องไปช่วย Wonder Woman กับ Green Arrow นะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคุณรู้ไหมว่าผมจะเลือกใครผมจะเลือกช่วยผู้หญิงก่อนนะ <laughs> แล้วก็เลือกช่วย Green Arrow โอเคตอนนี้เราเป็นแบทแมนอันนี้คือเราเป็นแบทแมนนะทุกคนปึ๊บนี่แล้วก็ดึงนะครับแล้วดูด Green Arrow กับ Wonder Woman ขึ้นมาที่ Batcave ของเรานะครับมาที่ Batcave มารักษาก่อนนะGreen Arrow เห็นนะมี cutscene ด้วยเขาทำ cutscene ดีจัดนะ Green Arrow ก็เท่ด้วยนะโอเคกดไปที่ Green Arrow นะครับนี่เป็นไงโอ้เหมือนใน comic จัดเลยนะแล้วผมยังชอบนะ Green Arrow นะ ผมแล้วกดมานะผมกดตรงนี้นะโอเคแล้วก็ได้รับ Green Arrow เย้เราได้ Green Arrow มาแล้วเว้ยทุกคนแล้วก็แตะไปต่อนะครับคุณเป็นใครนะก็ถามนะครับฉันคือแบทแมนนะโอเคเราต้องตอบคำถามนะอ่ะ ปึ๊บแล้วเราก็ต้องมาซ่อมห้องปฏิบัติการที่เสียหายโอเคเราใช้เวลา3วิในการรอนะปึ๊บโอเคตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะกดติ๊กถูกนะตอนนี้ Green Arrow ก็เดินมาตรงกลางนะครับปึ๊บอ่ะเปิดใช้งานห้องปฏิบัติการนะ Green Arrow โอเคเราสามารถอัปเกรดห้องได้แล้วนะตอนนี้นะปึ๊บแล้วก็ทำตามที่เขาบอกก่อนนะไปที่ศูนย์พยาบาลที่เสียหายก่อนนะจะได้รักษาเพื่อนได้นะเพราะว่าเพื่อนบาดเจ็บจากการต่อสู้มาโอเคตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เราก็แบก Wonder Woman มาเป็นไง แบก Wonder Woman มารักษาก่อนนะตอนนี้นะเพราะว่าเป็นสมาชิกของ Justice League นะครับเราจะต้องช่วยสมาชิกของเรานะปึ๊บโอเค ไปต่อโอเคตอนนี้เราสามารถได้รับของรางวัลมาแล้วนะปึ๊บแล้วกดซ่อมโรงไฟฟ้าที่เสียหายนะปริงเรียบร้อยเสร็จโอ้โหเล่นกดเพลินๆนะเกมนี้นะไม่มีอะไรมากนี่เป็นไง โอเคตอนนี้เราซ่อมปฏิกรณ์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยแล้วกดมาตรงนี้นะโอ้เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยเว้ยทุกคนนี่กดอัปเกรดโบะเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็แต่งตั้งนะแต่งตั้งโอเคมารับพลังงานสำรองได้นะคือกินเนโร่นะโอเคเขาก็สอนเราดีเหมือนกันนะ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะแล้วก็มาหา Wonder Woman อีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บอ่ะ Wonder Woman ก็รักษาตัวหายแล้วนะตอนนี้นะครับปึ๊บก็ได้เวลาที่เราจะเตรียมพร้อมนะครับไปลุยแล้วนะโอเคมีรางวัลด้วยเย้ เย้ได้รับ Wonder Woman มาแล้วครับไปครับไปครับจังหวะนี้โอเคหูย นี่เป็นไง quest รายวันคือได้รับของยังตึงอะครับทุกคนใส่พิปิดเนี่ยครับไปต่ออ่ะเขาให้เราอัปเกรดเนี่ยครับเราก็อัปเกรดไปนะใช้เวลาแค่3วินะรอแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะปึ๊บเล่นเพลินๆนะครับโอเคไปกดติ๊กถูกนะครับ ผมอยากรู้ว่าแนวทางการสู้ของมันละเดี๋ยวผมขอกดข้ามไปนะรีบไปเลยนะโอเคไปช่วยแบทแมนเหรอไปเลยแบทแมนนะครับโอเคแบทแมนมาแล้วนะจังหวะนี้นะครับปึ๊บโอเค ไปช่วยแคทวูแมนนะจังหวะนี้นะเราต้องไปช่วยแคทวูแมนก่อนนะเพราะว่าแคทวูแมนของเรานะครับโดนทำร้ายนะ ไปกดไปนะครับแล้วกดสร้างก่อนนะ ปึ๊บสร้างให้มันเสร็จก่อนเพื่อที่จะไปนะไปลุยนะครับโอเคปึ๊บอันนี้เสร็จแล้วนะ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยติ๊กถูกไปโอเคแบทแมนเนี่ยก็นี่ไปครับ สร้างก่อนเราต้องสร้างโครงสร้างของแล้วก็รับ quest กันโอเค อันนี้เรียบร้อยนะ พิงแล้วก็นี่ Mother Box นะอันนี้ Mother Box นะเราต้องถอดรหัส Mother Box นะเพื่อไล่รับของนะปึ๊บโบเข้าไป อุ้ย Shield Squad ว่ะได้ตำรวจมาว่ะแต่ผมไม่เล่นนะเพราะว่า ผมเล่นฮีโร่ดีกว่าให้ผมเล่นตำรวจเล่นผมเล่นฮีโร่ดีกว่า <laughs> โอเคได้มาอีกเนี่ยได้ดอลลาร์มาแล้วนะเอามาในการใช้อัพบ้านนะปึ๊บอันนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้อันนี้ถอดรหัสเลย เรามีสีทองนะถอดรหัสเพื่อได้ตัวละครดีๆนะทุกคนนี่ไงนี่ไงเมล่าไงเมล่าไงเมียคว้าแมนไงเราจะได้ตัวละครใหม่ไงเมล่านี่มันตัวดีนะโอเค ละครนี้เต็มปุ๊บเราก็สามารถกดรับได้อีกนะเห็นไหมมีอีกแล้วถอดรหัสได้อีกโอ้ยอย่างนี้สบายแล้ว โบ้เข้ามาขอตัวดีๆโอ้ได้เป็นเศษตัวละครมานะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เศษตัวละครมาก็ไม่เป็นไรอันนี้เต็มอีกแล้วก็ได้อีกแล้วกดได้อีกโอเคไปถอดรหัสปุ๊บกดได้ตัวละครดีๆอีกสักตัวหนึ่งนะโบ้นี่ไงได้เศษตัวละครมานะไม่เป็นไร และเสร็จตัวละครแล้วก็เงินมาปึ๊บโอเคนี่เต็มอีกโอ้โหเต็มสีทองอย่างงี้ต้องสวยเลยสวยเลยอย่างงี้ถอดรหัสเลยก็ได้แบบแต่ผมเอาจริงถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนนะผมชอบ Green Lantern นะซูเปอร์แมนอย่างงี้นะ The Flash เนี่ยผมชอบนะแต่อันนี้ผมไม่ได้ตัวที่ผมชอบก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็เคลียร์ quest ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวสักวันผมก็ได้ฮีโร่ใหม่มาเอง โอเคตอนนี้ Green Arrow เราสามารถทำการเนี่ยอัปเกรดได้นะโบเข้ามานี่โอเคโบเวล3นะเวล3ละ โบเวล4โบเอาสักเวล5ก่อนเวล5ก่อนเดี๋ยวมันมีตัวที่ดีกว่านี้แน่นอนนะ ไปเมล่าโบนี่งานเมล่าของเราครับปึ๊บเมล่านะปึ๊บเมล่าโอเคแล้วก็กดกลับไปตรงไหนกันไปตรงนี้กดมาที่ Batcave ก่อนโอเคแล้วก็มาสร้างนี้คืน ฟิงโอเค มันให้เราอัปเกรดแชมเปี้ยนนะมันเป็น quest นะครับเราต้องทำ quest ไปก่อนนะก่อนที่เราจะได้ไปสู้รบปรบมือนะครับฟื้บแล้วก็ทำการสร้างให้เรียบร้อยนะฟิงโอเค แต่มันก็เพลินอยู่นะดูดิ ตอนนี้นะครับเตรียมที่เราจะไปสู้รบนะเราได้อัปเกรดเรียบร้อยนะครับฟื้บแล้วก็กดเข้ามานี้ ฟิงแล้วก็แต่งตั้งโอเคอันนี้เราสามารถอัปเกรดแล้วก็แต่งตั้งแชมเปี้ยนนะตอนนี้เราต้องดึงแชมเปี้ยนขึ้นมาก่อนนะโอเคจะได้ผลิต EXP เยอะๆนะจะได้แบบว่าทำให้ตัวละครของเราปั้นได้ง่ายขึ้นนะโอเคเรียบร้อยไปต่อโอเคได้แผนที่แล้วจังหวะนี้เราได้แผนที่แล้วพร้อมที่จะลุยเรามานานแล้วโอเคกดไปที่แผนที่เลย ปึ๊บโอเคนี่ไงโหเป็นแผนที่เป็นรูปแบทแมนนะได้เวลาที่เราจะไปช่วยวันเดอร์วูแมนแล้วนะปึ๊บมานี่เป็นงานหน้าโหลดอย่างเท่ครับไปครับสถานพักพิงนะ ปึ๊บกดไปที่อ๋อมันต้องกดเดินไปนี่กดเดินเห็นไหม โอเคมีเก็บเงินด้วยนะ อ่ะมันกดคลิกเดินเก็บเงินได้ไหม โอเคอ๋อถ้าเราเดินผ่านมันจะเก็บเงินของมันเอง นี่เห็นนะ นี่มันคือทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินเห็นไหมเดี๋ยวมันจะเดินของมันไปเองเว้ยทุกคนคือเราสบายจัดเลยนะแค่กดอะคลิกคลิกจิ้ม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 เนี่ยแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ไปละเห็นนะเห็นไหมมันจะเดินของมันไปเองนะเนี่ยพอถึงตัวเราก็ได้สู้นี่เป็นไงเจอธนูของ Green Arrow เป็นไงเอาเรื่องจัดนะไปต่อฟึบนี่เราก็ไปหาเก็บของโอเคโอเคตอนนี้มีคำเตือนมานะเราได้เวลานะที่เราจะต้องบู๊ละไปครับฟึบจังหวะนี้ Green Arrow ของเราไป ฟืบฟืบโอเคโอลิเวอร์ของเรานะครับกดต่อสู้อัตโนมัติไปเลยสบายแล้วจังหวะนี้มีอัตโนมัติให้เราด้วยนะ โอเค มานี่เมล่านะครับวันเดอร์วูแมนแล้วก็พี่ตำรวจของเรานะแล้วก็มีโอลิเวอร์ควีนของเรานะไปอัตโนมัติยังไงล่ะตอนนี้ เอาก็เมื่อกี้มันก็กดอัตโนมัติไปแล้วไงโอเคอ๋ออัตโนมัติเสร็จแล้วจัดทีมอัตโนมัติปุ๊บแล้วกดต่อสู้นี่ไงเป็นไงเราก็จะมาไล่หวดนะปุ๊บตอนนี้เรายังไม่สามารถทำการแบบ auto หรือว่าข้ามได้นะโอเคอุ้ยมี ulti ด้วยเป็นไง ulti มี cutscene ด้วยโคตรดีจัดปุ๊บนี่เป็นไงตั้มมาไปหนับหนึ่งถือว่ารุนแรงอยู่นะแต่นี่ ulti Green Arrow ครับไปครับโอลิเวอร์ควีนของเรานะฟีฟแล้วก็ได้เวลาโดดขึ้นฟ้ายิงธนูมาโบนี่เป็นไงเป็นไงคนโหดจัดพี่ตำรวจของเราอย่างถึกอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาฮีโร่ตัวใหม่มายืนนะแล้วก็เมล่าเดี๋ยวมาดู ulti เมล่ากันนี่เป็นไงปล่อยทวนนะปล่อยทวนขึ้นฟ้าครับแล้วก็ได้มาตีศูนย์นะครับนี่ครับตีศูนย์เฮ้ยตีศูนย์ฮิวเลือด ตีศูนย์ฮิวเลือดให้กับวันเดอร์วูแมนตัวยืนของเราอ่ะเขาสุดจัดนะครับดู ไม่ตายด้วยเป็นไงไม่ตายนะเพราะว่าเมล่าเราเป็นตัวฮิวนะอันนี้ถือว่าดีนะได้เมล่าตัวฮิวมาถือว่าแจ๋วนะ ผมบอกเลยว่านี่ด่านแรกยังมันขนาดนี้นะโหถ้าเล่นแบบยาวๆจะมันขนาดไหนลองไปหาโหลดกันดูนะทุกคนเป็นภาษาไทย 100% นะแล้วก็เล่นง่ายนะเราก็ทำการคลิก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 ตามที่มันบอกแล้วก็จบแป๊บเดียวนะครับนี่ มาช่วยคนต่อฟิงโอเคแล้วก็ได้รับของนะเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะที่แถบด้านบนอ่ะถ้าเราถึงปุ๊บเราก็จะได้ไปสู้กับบอสนะครับเห็นปะเฮ้ยมีคนร้องเรียกให้เราช่วยว่ะฮีโร่แบบเรานะจะยืนดูเฉยๆไม่ได้นะครับต้องรีบวิ่งไปนะครับปุ๊บรีบวิ่งมาเก็บกล่องก่อนจังหวะนี้โอเคนี่เป็นไงเราได้รับพวกชิ้นส่วนพวกของด้วยพวกโดรนพวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเรานะครับค่อยมาทำการนะเปิดที่หลังนะฟิงโอเคฟืบเราก็ได้เวลาหวดไปฟืบนี่เป็นไงทีเดียวตายนะครับแรงจัดนะแต่จริงๆเราไม่สามารถเดินย้อนกลับไปได้นะเพราะว่าเนี่ยเห็นปะ อ๋อมันสามารถคลิกบนจอได้ถ้ามีอะไรขึ้นมาบนจอเนี่ยโอเค โอเคมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถคลิกได้นะ มันย้อนกลับไปได้ไหมแล้วเราพลาดแล้วด้วยไงเวลาค่อยเดินกลับมาก็ได้เอ๊ะอ่ะอีกสักด่านหนึ่งนะโบ๊ะเข้าไปโอเค ง่ายชิวไหวชิวจัดนะครับสบายจัดนะ โอเคอ๋อมันกดจิ้มที่จอได้ทุกคน เนี่ยถ้ามีอะไรลอยบนจอเนี่ยเราสามารถจิ้มได้เลยนะเห็นนะสบายแล้วคราวนี้สบายแล้วอ่ะได้ของมาอีกนะเดี๋ยวผมจะจบด่านนี้ไปพร้อมกับคลิปนี้เลยนะโอเคไหมทุกคนแล้วทุกคนก็ไปหาโหลดนะแล้วก็มาเล่นไปพร้อมกันนะเพราะว่ามันสนุกนะโอเคเราได้เจอบอสละ มาเรามาช่วย Wonder Woman เฮ้ย Catwoman นะ Wonder Woman เราช่วยไปแล้วนะตอนนี้เรามาช่วยกับ Catwoman เนี่ยเผื่อเราจะได้ Catwoman เข้าทีมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาถึงเจอโจแบบว่าคนโหดเลยนะจากพวกนี่ในเมืองก็อตแทมเหรอโจรจากพวกก็อตแทมนะโอเคเรามาช่วยแล้ว Catwoman ปึ๊บแล้วกดข้าม cutscene ไปเลยเดี๋ยวเราจะมาหวดกันนะโอเคอัตโนมัติแล้วก็กดหัวเข้าไปปึ๊บเริ่มต้นนะครับไป ปึ๊บเข้าไปไล่หวดปากปุกปากปุกปากแต่ตอนนี้ผมอยากให้มันกด auto แล้วก็คูณ2ได้จริงๆเลยแต่ต้องปลดล็อกคุณสมบัติก่อนนะแล้วมันก็จะเล่นง่ายขึ้นกว่านี้นะโอเคแต่สำหรับผมแล้วผมสามารถเปิดโปรแกรม LD เนี่ยได้ทั้งวันทั้งคืนผมก็จะกดตอนไหนก็ได้นะปึ๊บแต่ตอนนี้คือเราโดนลุมไงประเด็นคือมันมีมอนด้านหลังด้วยไงประเด็น monster มันมีเยอะเกินไปนะจังหวะนี้นะครับต้อง ulti แล้วล่ะเมล่าของเราต้อง ulti แล้วนะเพื่อช่วยเพื่อนก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมองเท่งนะปึ๊บแล้วก็ปล่อยฟิงเด้งเลื่อนให้กับเพื่อนก่อนจังหวะนี้กินแอโร่ต้องยิงละเฮ้ยแบทแมนมาช่วยว่ะนี่แบทแมนปาระเบิดไปก่อนหนึ่งทีฟุบแล้วก็เรียกรถไงเรียกรถมาขับไล่ชนไล่ยิงไงแรงจัดแบทแมนเขาโหดจัดอ่ะ ต้องเปิดหาแล้วแบบนี้ไม่ได้การแล้วต้องเปิดหาแบทแมนแล้วเรียบร้อยเนี่ยเย้เรามาช่วย Wonder Woman เฮ้ยเรามาช่วย Catwoman ได้เรียบร้อยนะทุกคนอย่าลืมไปโหลดนะตอนนี้เนี่ยยอดดาวน์โหลดคือกระจายนะคือแบบว่าขึ้น top ของอันดับดาวน์โหลดเลยนะลองไปโหลดมาเล่นเนี่ย DC Dark Legion เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่ง Nnextch ของเราไป2ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม